น้องไอซ์ พิทยารัตน์ เสนสอนแชมป์ชุมทางเพลงพระราชนิพนธ์ที่วันนี้เธอกลับมาอีกครั้งพร้อมกับความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าจะกวาดรางวัลในรอบนี้เช่นเดียวกัน
น้องไอซ์ค่ะ
รอบนี้สำคัญมาก
ขอให้คณะกรรมการเป็นกลางนะห้ามเข้าข้างใครนะครับ
ตั้งใจนะคะ
ใช้เพลงอะไรครับ
เรารอเขาลืมค่ะ
เรา รอ รอนานแล้วใจแน่แน่วดำดื่มเขา ลืม ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยหนอ เรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อ เฝ้าคอยงอ ด้วยใจ เหงา คอยรอ รอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยหน่าย ลง รอ คนใจร้ายนอนร้องไห้คำเช้า ลืมคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้างเดียว เห็นใบไม้แห้งหล่นลาแลงอยู่กราวเปรียว ฟ้าไร้ดาวฉันหนาวใจ เปล่าเปลี่ยว กองฟืนลองฟางซีดเสียวซึมเศร้าเหมือนเราแพ้เที่ยวรอรักใจเหี่ยวเดียวดาย เรา รอ รอนานนักเกินจะหักใจ ห่างเขา ลืม ลืมราร้างเราต้องนั่งใจหายรอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลง รอ ขอบคุณค่ะ
กลั้นหายใจฟังเลยทีเดียวครับใครจะเป็นผู้ที่แนะนำน้องก่อนครับในรอบรองชนะเลิศครับคุณพ่อครับ
ค่ะ
แม่เสียงของหนูนี่ฟังแล้วสะท้านหวั่นไหวเข้าไปในหัวใจพ่อเลย <laughs> แหม อย่างก็คลื่นกระทบฝั่งนะ <laughs> นะ ก็ สำเนียงเสียงเอื้อนเอ่ยใช้ได้นะลูกนะมันก็จะมีปลายเสียงที่มันบางครั้งมันสั่นสะท้านไปบ้างเล็กน้อยแต่ก็ดูโดยรวมแล้วก็ขอให้
ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับน้องไอซ์ ผมว่าเวลาลากเสียงยาวเนี่ยและก่อนที่จะต่อเนื่องอีกประโยคนึงเนี่ยอันตัวเนี้ยสำคัญถ้าคุณลากยาวเกินไปเนี่ยประโยคต่อไปเนี่ยเนี่ยมันมันจะมีบาดแผล เล็กๆน้อยๆนะสุดท้ายก็ขออวยพรให้โชคดีร้องร้องได้ดีแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องไอซ์ค่ะฟังแล้วเพลินมีความสุข เริ่มแรกๆเนี่ยหนูร้องมาสบายๆมากพอจะมาปลายเสียงแล้วก็มาช่วงกลางๆเพลงเสียงหนูเริ่มเครือแต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งปวงนี่ก็คือทำได้ดีมากๆนะคะต่อไปไปคุมเสียงตรงนี้ให้ดีนะคะขอให้โชคดีมีความสุขค่ะ
เอาละครับ
อาจารย์สอนไหมคะอาจารย์เรืองยศเชิญค่ะ
ตอนนี้น้องไอซ์ ทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะเป็นศิลปินเตรียมเพลง
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตใช้คำภาษาปากีสหน่อยนะคะ perfect ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งนี้ก็ ถือว่าภาพรวมดีหมดนะครับทั้ง ดูบุคลิกการร้องอารมณ์เพลงนะครับก็ไปเสียท่อนปลายท่อนสามเดียวดายนิดหน่อยกับเรารอ อาจจะหางเสียงขาดนิดแต่ว่าภาพรวม สุดยอด